ร้านเด่นชัยแอร์ประดับยนต์โคราชเนี่ย วันนี้มาเปลี่ยนสายแอร์กันดีกว่านะสายแอร์เนี่ยครับรอยบวมๆรั่วนะครับเนี่ยเห็นไหมรั่วนี่ก็ทางร้านก็จะไม่เปลี่ยนทั้งเส้นนะครับ จะเก็บ บล็อกเก่าไว้นะครับตัวนี้บล็อกเก่าตัวนี้ไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นของแท้นะครับ จะเปลี่ยนแค่ยางนะครับ ก็จะประหยัดเงินได้เยอะนะครับนี่และการทำการผ่านะครับผ่า นี่นะครับ ผ่าเนี่ย เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการตีออก เข้าสู่ขั้นตอนการตอกปอกออกนะครับ ผ่าแล้วก็ตอกซ้ายตอกขวาออกเลยนะครับ โอเคครับผมผ่าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาดึงออก นี่ก็นี่นะครับนี่จะลักษณะนี้เก็บตัวนี้ไว้นะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการย้ำอีกทีหนึ่งได้แบบนี้นะครับถอดออกมาหัวท้ายนะครับนี่เดี๋ยวก็จะไปล้างทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวก็จะมาย้ำอีกทีหนึ่งล้างเสร็จแล้วนะครับสะอาดเอี่ยมอ่องแล้วก็มาเตรียมนะครับก็คือ สายนะครับตัดมาวัดให้เท่าเดิม แล้วก็มีปอกย้ำนะครับสองฝั่งนะครับ ย้ำไปเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการย้ำตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการย้ำสายนะครับ นี่นั่นอัดไปโอเค นะครับก็จะเป็นเนี่ยรูปร่างแบบนี้นะครับ ก็ได้สายบิดโตนแท้นะครับ แล้วก็ได้โครงแท้นะครับผมโอเค ประหยัดเงินไปเยอะครับผม